ซีรีส์เข้าถ้ำ เฮ้ย นายไปเข้าถ้ำกัน ไปไป ขอไปก่อน โอเค เอ้ย ไป เอ้ย เพื่อนเราออกไม่ได้ เอ้ย เรายอมนะอ้าวเฮ้ย มันไม่ได้ยินกู มันบอกแค่เรารอ ไปดีกว่า หวังว่าฉันจะไม่ตายนะ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์กันภัยมาเลยด้วย ฮึบ เออเกือบตายแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ขาเป็นแผลเลย ไม่ได้เตรียมยามาด้วย โอ้ยเจ็บ โอ้ยช่วยเขาด้วย เขายังไม่อยากตายตอนนี้ เกือบตายแล้วกู เกยตื้นดีกว่า ไป เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาได้สักที ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย ไปทางไหนแล้วเนี่ย นี่ดีกว่า โอ้ย แช่น้ำเล่น อยู่ข้าวกินน้ำดีกว่า งำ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 หิวข้าวกินน้ำอร่อยจังเลย เอออิ่มแล้ว
เอาไปซื้อไข่มาแล้วไง
ใช่
ไก่
ไป น่าจะทางนี้แหละไม่งั้นทางตันแน่ โอ้ไม่นะฉันติดแต่ ยังขยับได้อยู่ ฟิว ไปทางนั้นดีกว่า เฮ้ยตรงนี้กันเนี่ย ไปทางไหนดีวะ ทาง เฮ้ยกูโตกูจะไปทางนั้น โคยไปแล้วไม่ได้ด้วย เฮ้ยทางตัน ทางตันทางตันไม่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  คนในนั้นได้งงเพราะว่าเพื่อนไป6 ล้านชั่วโมงแล้ว เพราะว่าเฮ้ยโทรแจ้งตำรวจดีกว่า ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาไปครับตำรวจไอ้ทหารก็ได้ วางสายฮัลโหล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  วันนี้ครับทหารมาเลยว่าเพื่อนผม นั้นได้จะเข้าไปในนั้น5 ชั่วโมงแล้วยังไม่ออกมาครับในถ้ำครับ โอเคเดี๋ยวมาช่วย ไปกูไม่ยอมไปเขาได้หรอก ทหารเราจะหาช่วยนะครับโอเคครับ รุ่งเช้าแล้ว และนิ้วเท้าของคนนั้นตอนวันพรุ่งนี้ก็ได้เริ่มเน่าขึ้น เน่าขึ้น เน่าขึ้น จนมันจะลามไปที่อื่นแล้วไม่ฉันขยับขาไม่ได้เลย ไม่โอ้ย คนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้ว โอ้ยฉันต้องให้เพื่อนมาช่วยให้ได้เลย ไม่งั้นฉันจะตายเอ้ยทำไมฉันมียาอยู่นี่นะ นี่ไงยา เลือดพอหายแต่ต้องขายนี่สิ ฉันจะทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยเพื่อนคงช่วยมั้ง ในหม้อกูนี่พลอยมาช้าฉันจะไปช่วยเพื่อนเอง ไม่งั้นจะขวดโลฉันแตกฉันต้องป้องกันตัวไว้ เฮ้ยมันช่วยได้ไงวะ ไม่ ผ่านไป3 นาทีที่ พวกเราไป เดี๋ยวฉันไปก่อนเค โอ้โหแค่นี้เราก็หัวแตกแล้วเนี่ยอีกคนนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่มันคนที่แจ้งนี่ โอ้ย อ้าวเฮ้ยตายแล้ว เพื่อนมาช่วยเร็ว เพื่อนนั้นได้นำพาศพออกไป จะต้องไปช่วยได้เพราะฉันเป็นหน่วยกู้ภัยขั้นสุดยอด งั้นเราไม่ต้องกลับหลังแหละ คุยสวิงสวิง ไม่นะเพื่อนฉันติด เพื่อนนั้นได้ทำการส่งบอกให้คนหนึ่ง คนนั้นก็บอกว่าเครับแซบ ไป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 ต่อไปต่อ ไปไปไป เพื่อนน่าจะทนไหวแล้วมั้ง อีกแล้วเหรอ เพื่อนบอกว่าเพื่อนหัวแตกมาแล้วด้วย คนนี้ได้ตกเหวตาย อ้าวเฮ้ยเสียงชีพจรเพื่อนตายแล้ว ทำไมได้เอ้ยแขนขวานี่ไว้ โยฮีไปกันต่อไปช่วยคนนั้นต่อ ไป เอาไม่แพ้ฉันแล้วน้อง ฮะ คุณยังรอดใช่ไหม ใช่ครับแต่ผมแขนขาหักเพราะตกลงมา ฉันก็เหมือนกัน งั้นพวกเราช่วยกันไปเดี๋ยวฉันช่วยไปเองนะเพราะฉันอะไหว ถึงน่าจะไม่แขนขาแต่นายก็ถึงกับกระดูกหักเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ทำการเชื่อมเหล็ก เชื่อมได้แล้วไปไปไป ฉันทำการเชื่อมเหล็กให้นายแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปเอง เองเชื่อมกับอะไรวะน่ะ แต่ว่าแผลฉันมันเน่าได้สิ ไม่ใช่กับผมหรอกครึ่งส่วนฉันนะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำหรอก มาตามมาตามมา เบิร์ดพลังซุปเปอร์ไซย่า ขอบคุณครับ ไปทางนี้แล้ว แล้วคนนี้ก็ได้ตายตอนช่วย ผมคลานไปเองก็ได้ครับ แขนขาด แล้วคนนี้ก็ได้ตายลงไป แอบไปเอาวัวคนนั้นดีกว่า โถบัวเอาแย่งวัวคนนั้นมา สวัสดีครับพอดีว่าผมเป็น คนที่ติดข้างในครับ แล้วคุณกดหัวของเจ้าหน้าที่ไงเจ้าหน้าที่ตายตอนมาช่วยผมครับผมยังรอดครับตอนนี้รีบมาช่วยเลยครับ ตรงหลังผา แต่ว่าฉันไปทำได้ ได้สิเพราะนายเก่งแล้ว ว้าฉันติดเจโทษที มาได้ได้ได้ เฮ้ยเออ เฮ้ยเขายังรอดจริงด้วย เฮ้ยแต่ว่าทหารนั้นตายแล้วจริงด้วย แต่ฉันช่วยเธอเองนะ เฮ้ยพวกเมดิกมาแล้ว รักษารักษา ผมว่าคนไข้จะไม่ค่อยรอดเลยนะ นายช่วยลงมาช่วยหน่อย เออได้ พาคนนี้ไปหน่อย เขารอดแล้ว พาเขาไปผ่าตัดด้วย เฮ้ยเขาทำงานเชื่อมเน็ตกับตำรวจเหรอ เอาตำรวจไปเผาศพก่อน เฮ้ยปาระเบิด เอ้ย ก่อนจะผิดพลาดครั้งใหญ่ครั้งนี้ พวกเราต้องหนีแล้วหนี คนขับรถไม่รอผมเลย งั้น ใช้ความเร็วขั้นสุดยอดแล้วกัน สุดท้ายพวกนั้นก็ได้ตายไป เพราะทนไม่ไหว แต่คนนี้มันเป็นลูกครึ่งปีศาจ มันนั้นยังลืมตาได้ ไม่ ทำการ ตาย ฉันต้องยังรอดให้ได้ ฉันยังไม่ตาย แต่ถ้าฉันไปหาลูกเมียฉันคงร้องแน่ ทำการเชื่อมจิตจิตจิต ไอ้นะว่าคุณจะตายแล้วสิ จบแล้ว